มีพยาบาลคนหนึ่งออกมาแฉเรื่องราวสุดโหดในสถานสงเคราะห์เด็กแห่งหนึ่งที่จังหวัดสระบุรีค่ะ มีการทำทารุณกรรมเด็กนะคะ ทั้งจับเด็กมัดมือมัดเท้า จับขังในห้องมืด ดูที่ขาของน้องค่ะ ถูกมัดอยู่นะคะ ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพของเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ค่ะ ถูกลงโทษตัดผมสั้น มัดมือ มัดเท้า มัดปาก นั่งอยู่ในห้องน้ำ น้องเป็นน้องผู้หญิงนะคะแล้วอีกภาพเป็นภาพของเด็กถูกทำโทษด้วยการให้นอนในห้องน้ำใต้อ่างล้างหน้า ระบุข้อความบอกว่าได้รับรู้เรื่องนี้มาไม่นิ่งนอนใจที่จะหาทางตีแผ่สู่สังคม เด็กกว่า 280 ชีวิตต้องเผชิญกับความโหดร้ายจากสังคมภายนอกมาแล้ว ยังต้องมาเจอความโหดร้ายจากผู้ดูแล นอกจากนี้ผู้ใช้ Facebook รายนี้ยังตั้งคำถามถึงสิ่งที่เกิดขึ้นว่า มาตรการขังห้องมืดเคยเห็นแต่ในเรือนจำนี่มันเด็กทำไมต้องขังห้องมืดทำไมต้องทำขนาดนั้น นอกจากนี้ก็ยังมีการโพสต์คลิปเสียงของเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์แห่งนี้เล่าให้ฟังว่าน้องถูกทำทารุณยังไงบ้าง มีช่วงหนึ่งเด็กเล่าบอกว่าเขาจับหนูลงหลุมบางอันก็มีน้ำบางอันก็ไม่มีน้ำเขาทั้งกัดหนูทั้งตีหนูทั้งเอามีดมาเชือดหนู
แต่หอหนูไฟดับ
ฝั่งบีมันดับอยู่แล้วเพราะว่าไฟอ่ะปิดเปิดปิดเวลาจะปิดก็ไฟดับเวลาจะเปิดก็ไฟดับห้องน้ำดับ
อ๋อ พอมันดับแล้วเขาก็โกรธนี่เหรอลูก
หนูยังไม่ได้เล่นเลยแม่เขาฝาปากไฟแต่แม่เขาไม่ทำหนูตกไปเลย
อ๋อ เอาไม้มาฟาดฟาดฟาดอย่างนี้เลยเหรอ
แล้วไอ้ไม่ไหวแม่เขาก็ว่าหนูคนเดียวแม่เขาว่ามีหมอนไหมแม่เขาก็ให้หนูตามหาหนูก็ออกไปเลยอย่านะมีนามึงออกไปมึงออกไปใช่ไหมแม่เขาก็
อ๋อลูก
วันนี้เรือแม่เขาจะจับเอาของหนู
โอ้ยตาย
แล้วก็จับลงหลุมกัดหนูทางตีหนู
จับหนูลงหลุมกักหนูตีหนู ยังมีอีกคลิปหนึ่งค่ะเป็นเสียงของคนที่ทำหน้าที่ดูแลเด็กในสถานสงเคราะห์แห่งนี้กำลังพูดคุยกับเด็กบางช่วงก็ด่าเด็กด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ก็หาสิ มุกแม่ปากนี่ น้ำตกปากเลย ก็ไม่หนักของมึง อย่าขอร้องอย่า อย่ากับกูนะ อย่านะอย่านึกว่าฉันรู้ปาก เดี๋ยวใครพูดนะจะไม้ที่ปากไม่ได้ปลูกหรือเปล่า ปากก็ตเลยที่แม่มึงเนี่ยหัวพวกมึงใช้ตอนอะไรนะ
เจ้าของโพสต์ยังเล่าด้วยนะคะว่าทราบข่าวการลงโทษเด็กจากแหล่งข่าวที่ไม่เปิดเผยตัว ได้ไปสังเกตความผิดปกติของเด็กๆก็เลยเก็บข้อมูลตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเป็นต้นมาเด็กๆเล่าให้ฟังว่าถูกลงโทษหลากหลายรูปแบบล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการที่รุนแรง สถานสงเคราะห์แห่งนี้เป็นของหน่วยงานรัฐจะมีเด็กอายุตั้งแต่ 6 ขวบไปจนถึง 18 ปีอาศัยอยู่ประมาณ 280 คน แล้วจากการสังเกตเด็กเล็กจะถูกกระทำหนักกว่าเด็กโตเบื้องต้นมีการอ้างว่าครูไม่ได้ทำแต่เป็นรุ่นพี่ที่เป็นคนทำก็สงสัยว่าถ้าครูไม่รู้ไม่เห็นด้วยเด็กรุ่นพี่จะกล้าทำแบบนี้ได้ยังไง เชื่อว่าเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วจึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบเรื่องนี้และดำเนินการเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องค่ะ
เด็กที่โดนทำอ่ะอายุ7 ถึง 9 ขวบประมาณนี้แต่เด็กที่มา7
อ๋อ 7 ถึง 9 ขวบ
ถึง 9 ขวบค่ะแต่เด็กที่มาบอกเรื่องเราให้ฟังอ่ะอายุ15ที่เขากล้าที่จะแบบเปิดเผยความจริงเนี่ยค่ะคือเขาอ่ะบอกว่า น้องอ่ะถูกทำแล้วก็น้องอ่ะร้องไห้แม่มัดน้องแล้วตัวพี่โตค่ะเขาบอกว่าเขาทนไม่ไหวที่เห็นภาพนั้นเพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเป็นภาพที่ดูรุนแรงที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับน้องอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พี่เลี้ยงคนอื่นๆค่ะไม่ได้รู้เห็นกับเหตุการณ์นี้หรอกค่ะแต่เขาก็จะทำในแบบรูปแบบที่มันต่างกันไปค่ะคนนี้ค่ะทำหนักสุดก็คือมัดมือมัดเท้ามัดปากเด็กแล้วก็เคยขังเด็กในห้องมืดคือเหมือนเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องที่มันทำได้ค่ะเขาไม่ได้แบบแอบเลยนะคะเขานั่งอยู่กลางห้องโถงอ่ะนั่งอยู่กลางห้องโถงแล้วก็เด็กคนอื่นก็เห็นเดินผ่านไปผ่านมาแม่ไม่ได้ทำแต่แม่ใช้ให้เด็กอายุประมาณ12 13มาทำอย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับพฤติกรรมของเด็กที่ถูกทำร้ายพบว่ามีทั้งถูกเตะจนตกบันไดถีบจนตกเก้าอี้ถีบอัดตู้ขังในห้องมืดแล้วโยนตุ๊กตาน่ากลัวใส่แช่ในท่อน้ำทิ้งหรือเรียกว่าโดนลงหลุมขังให้นอนอยู่ในห้องน้ำมัดมือมัดขาปิดปากโดนจับโกนผมด้วย นี่คือสรุป พฤติกรรมของคนที่ดูแลสถานสงเคราะห์แห่งนี้นะคะที่ทำทารุณกรรมกับเด็ก หลังจากโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ไปค่ะล่าสุดเมื่อเช้านี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่สถานสงเคราะห์เด็กหญิงที่จังหวัดสระบุรีตั้งอยู่ในอำเภอพระพุทธบาทมีเจ้าหน้าที่พม.พร้อมทั้งตำรวจสภ.พระพุทธบาทลงพื้นที่ไป มีการไปประชุมเพื่อจะหาแนวทางในการช่วยเหลือเด็ก นี่คือภาพล่าสุดเมื่อเช้านี้นะคะเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไป เจ้าหน้าที่ไปที่ตึกทานตะวันที่อยู่ภายในสถานสงเคราะห์ที่ถูกอ้างว่าเป็นสถานที่ที่เด็กๆถูกทำร้ายทางเจ้าหน้าที่นำเด็กที่ถูกทำร้ายร่างกายไปสอบถามข้อเท็จจริงในห้องประชุมโดยมีทางผู้ตรวจราชการของกระทรวงพม.ร่วมในการสอบปากคำเด็กด้วยไม่มีการให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ เรื่องนี้ต้องตามต่อนะคะ ถ้าเป็นเหตุการณ์จริง หลายท่านบอกว่าน่าจะมีการรื้อระบบของการดูแลเด็ก เด็กหนีจากข้างนอกเข้ามาอยู่ข้างในต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเรารอดูความคืบหน้านะคะ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่พม.รวมทั้งทางตำรวจ ลงพื้นที่ไปประชุม